ที่เห็นอยู่เบื้องหน้าก็คือ ต้นหมี่นะครับ สังเกตว่าใบเขาจะมีสีเหลืองนะครับ เหลืองเข้ม แซมน้ำตาล ส่วนที่เป็นสีเขียวเหลือน้อยแล้ว เขากำลัง กำลังจะผลัดใบนะครับ เนื่องจากใบสีเขียวกำลัง เปลี่ยนเป็นสีเหลือง เป็นสีน้ำตาล และท้ายที่สุดก็ ทิ้งใบลงมาอย่างที่เห็นใต้โคนต้น ประมาณนี้ วันนี้วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ กลางเดือนฤดูร้อน อีกหนึ่งเดือนก็ถึงเดือนเมษายนละ พอดีเห็นต้นหมี่เขา กำลังจะทิ้งใบ กลายเป็นสีเหลืองสวยงามมาก ถ้าเราปลูก คล้ายๆกับว่าปลูกหลายๆต้นติดต่อกันให้เป็นเทือกของต้นหมี่นะครับ แล้วก็ถึงฤดูที่เขา จะผลัดใบแบบเนี้ย กลางเดือนมีนาคมเนี่ย ก็คง มีสีเหลือง บานสะพรั่งแบบเนี้ย สวยงาม พวกไม้ประดับจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้อง มองหรือโฟกัสไปที่ ดอกของเขาอะไรมากมายนะครับ บางครั้ง การส่งสีสันของต้นไม้ เขาแสดงออกทาง ลวดลายของลำต้น หรือแม้แต่ใบของเขาอย่างที่เห็นเนี่ย มันก็มีความงาม มันอยู่ที่ว่า เราจะมองให้เห็นความงามยังไงต่างหาก ถ้าในแง่ของศิลปะหรือสุนทรีนั้น ถ้าเรามีศิลปะหรือว่าสุนทรีอยู่ในใจของเราแล้ว หลายสิ่งหลายอย่างรอบตัวเรามันก็มองให้เป็นศิลปะและสุนทรีได้ จริงไหม ต้นหมี่ผมว่า เอาไปปลูกเป็นไม้ประดับน่าจะโอเคมากนะครับ อย่างต้นนี้ที่เห็นก็มีความสูงสักประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณ สี่ห้า เมตรกว่านะครับ เป็นต้นไม้ซึ่งอายุยังไม่มาก แล้วก็ใบของเขา มีกลิ่นหอมนะครับ หอมบางๆ แล้วก็คนโบราณน่าจะ นิยม นำไป ต้มน้ำอาบนะครับ มีกลิ่นหอมมาก ส่วนด้านหลังที่เห็นอยู่ก็เป็นต้นสะแบงนะครับ ต้นสะแบงใหญ่ มีอายุน่าจะไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปี อืม สูงใหญ่มาก น่าจะอนุรักษ์ไว้นะครับ แต่วันนี้พาชมต้นต้นหมี่ ให้ต้นหมี่เป็นพระเอกนะ นี่สวยงามมาก